สายวิทย์คณิตอย่างเรา
ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนันทพัฒน์บุญจริง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 652 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ TU 86 ค่ะ
ส่วนกับผม นายคัสพงศ์วัฒนกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 443 แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ TU 86 ครับ
ในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรับชมภาพบรรยากาศในงาน สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ National Science Day ที่จัดขึ้นในวันพุธที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ณ ลาน 70 ปี และตึก 80 ปีค่ะ
นะครับจะได้เจอกับกิจกรรมสุดพิเศษจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยไม่ว่าจะเป็นบูธจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ รวมไปถึง กิจกรรมสุดพิเศษจากชมรมวิทยาศาสตร์ ชมรมวิจัย ชมรม e-sport และชมรมโลกและดาราศาสตร์ครับ รวมไปถึงการแข่งขันตักศิลา ตักมอส และ e-sport นั่นเองครับผม ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรุ่นพี่จากห้อง Gift Sci แล้วก็ Gift Math ที่ดูแลการแข่งขันนี้กันแล้วค่ะ อยากทราบว่าการแข่งขันตักศิลาแล้วก็ตักมอสเนี่ยคืออะไรคะ
เริ่มที่ในส่วนของตักศิลาก่อนนะครับ ตักศิลาเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับมต้นนะครับ ที่จะเป็นข้อสอบทั้งไม่ว่าจะเป็นชีวะฟิสิกส์เคมี แล้วก็วิทยาศาสตร์กายภาพนะครับ จับกลุ่มกันทำนะครับ โดยจะมีแบ่งเป็นทีมละ 3 คนนั่นเองครับผม โดยปีนี้เนี่ยมีคนสมัครทั้งหมด 78 ทีมนั่นเองครับผม ก็จะเป็นข้อสอบที่มีความยากแล้วก็มีความเข้มข้นนั่นเองครับ
ส่วนของตักมอนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสอบสองรอบค่ะ เป็นสอบวิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลยค่ะ รอบแรกก็จะเป็นการสอบประเภทบุคคลนะคะ สอบ ทีละคนแต่ว่าเอาคะแนนของแบบทุกคนในทีมทั้ง3คนนะคะมาบวกกัน แล้วก็10อันดับที่สูงสุดก็จะเข้าไปสอบรอบสองสอบรอบสองก็จะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นช่วยกันทำได้เป็นสอบประเภททีมค่ะ ก็จะมีทั้งแบบมอบเกียรติบัตรมอบเหรียญให้ทั้งคะแนนประเภทบุคคลแล้วก็ประเภททีมด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมาก ๆ เลย งั้นเราไปรับชมภาพบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
ชนราษฎรบำรุงเฮ่
อัสสัมชัญเฮ้
ชนกัญญานุกูลเฮ้ อยากให้ช่วยโปรโมทหนังสือเตรียมลิขิตหน่อยค่ะ
ค่ะหนังสือเตรียมลิขิตนะคะ เป็นหนังสือที่เขียนขึ้นมาโดยที่จะรวบรวมเนื้อหาทั้ง 5 วิชาก็คือ ภาษาไทยสังคม วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษ
Wow.
โดยที่สามารถใช้สอบเข้าได้ทั้งเข้าเตรียมอุดม เข้ากำเนิดวิทย์ เข้ามหิดลวิทย์ เข้า IJSO หรือว่าเพื่อไปสอบสพทก็ได้ค่ะ คือเราจะรวบรวมเนื้อหาทุกวิชาแล้วก็ข้อสอบที่เก็งไว้สำหรับเข้าเตรียม แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น part ของสอวนก็คือเราจะทำเข้าสอวนฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์ ถ้าเกิดใครอยากเข้าสอวนค่ายหนึ่งก็คือซื้อหนังสือเล่มนี้ไปได้เลยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เลย น้อง ๆ ที่อยากเข้าเตรียมก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้อง ๆ ที่มาแข่งกันแล้วค่ะ อยากให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อใบปออยู่บดินทร์เดชาค่ะ
วันนี้มาแข่งอะไรคะ
วันนี้มาแข่งตักหมอค่ะ
อยากถามความรู้สึกที่ได้มาแข่งหน่อยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้มาแข่งที่เตรียมอุดมค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่อยากเข้าโรงเรียนหนึ่งอยู่แล้ว
งั้นก็ขอให้โชคดีในการแข่งขันนะคะ ต่อไปเราไปรับชมภาพบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมและนี่ก็จะเป็นการแสดงเปิดงานจากชมรม TU Entertainer นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพิร์ทครับ ห้อง 942 ครับ
ที่ผ่านมาชอบซุ้มไหนมากที่สุดคะ
ชอบซุ้มยาดมครับ กับซุ้มไอติมหลอดครับ
โชว์ไอติมให้กล้องหน่อยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับซุ้ม ห้องพี่มีไอติมนะ จากห้อง 822 ค่ะไอติมหลอดขายยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็สำหรับบูธของเรานะครับ เป็นบูธของห้อง 822 นะครับ ก็มีทั้งส่วนของที่เป็นเกมนะครับ เป็นเกมตอบคำถามศัพท์วิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นบูธขายไอติมนะครับ ชื่อร้านก็คือไอติมหลอดห้องพี่ไอห้องพี่มีไอติมหลอดนะครับ ก็ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็จะมี 2 ราคาครับ ก็คือ 7 บาทกับ 12 บาท มีทั้งที่เป็นน้ำอัดลม แล้วก็ที่เป็นน้ำชาไทยนมเปรี้ยว รวมถึงนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่ครับ ก็อยากให้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประธานชมรม TU Research Club กันแล้วค่ะ ซึ่งได้ข่าวมาว่าชมรมนี้เนี่ยเป็นชมรมที่เพิ่งเกิดใหม่ด้วยใช่ไหมคะ อยากให้ท่านประธานลองแนะนำชมรมแล้วก็แนะนำบูธในวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็แบบเป็นชมรมวิจัยนะครับ ก็คือเราอ่ะจะจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำวิจัย แล้วก็เราจะเริ่มแต่เวิร์กช็อปการเลือกหัวข้อจนไปถึงแบบการเขียน paper เลย ซึ่งเรามีแบบจุดประสงค์ให้แบบคนส่งโครงงานแข่งในแบบรายการต่างๆ อะไรอย่างนี้ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ข้าวปั้นเป็นคนแนะนำบูธว่าเราทำอะไรบ้าง
ครับ ก็สำหรับบูธของชมรมวิจัยเราครับหรือเตรียมอุดม Research Club เราครับคือเรามีความคิดเห็นว่าไหนๆวันนี้มันเป็นวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์อยู่แล้วครับเราเลยคิดว่าอยากให้คนที่มาเล่นได้ลองทักษะการทดลอง หรือว่าได้ลองสังเกตจากของที่มีอยู่จริงแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเล่นครับอย่างเช่น สมมุติการทดลองทดสอบสารต่างๆ เช่นทดสอบแป้งทดสอบน้ำตาล โดยใช้สารละลายไอโอดีนหรือสารละลายเบเนดิกต์รวมถึง biuret test ครับแล้วก็มีการสังเกตดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ด้วยการเอา specimen จริงๆ มาดูตัวอย่างจริงเลย แล้วเราก็มีรูป cross section ให้มีสไลด์ cross section ให้ว่าแต่ละอันของจริง ๆ หน้าตาเป็นยังไงบ้างไม่ได้ดูแค่แบบเส้นใบหรือแบบไม่ได้ดูแค่ในแบบหนังสือที่เราเรียนกันว่าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ครับแล้วก็มีอีกหลายกิจกรรมที่แบบผมรู้สึกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับแล้วก็กรรมการทุกคนที่คิดแล้วก็ช่วยกันทำกันมาแบบเหมือนตั้งใจทำกันมากและทุ่มเทมากครับก็ขอฝากกิจกรรมเตรียมอุดม Research Club Escape House ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ในฐานะที่เราก็เป็นสมาชิกชมรมนี้เหมือนกันเนี่ย ต้องขอการันตีเลยว่า Escape Room ชมรมวิจัย เล่นเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าบูธ Escape Room นะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่าข้างในบูธนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม
Quest นี้นะคะ เราก็ต้องแก้ว่าเหยื่อรายต่อไปของวิไลลำพาถัดจากย่าอ่อนอะคือใคร โดย quest นี้จะเกี่ยวกับชีวะ โดยเป็นการใช้ความรู้ด้านพันธุกรรมค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองแก้ดูดีกว่า
เหยื่อคนถัดไปอ่ะเขามีข้อมูลว่าเป็นเลือดไหลหยุดยาก ซึ่งคุณคิดว่ามันคือโรคอะไรคะ
ฮีโมฟีเลียปะ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติกิติบนมีไปแล้ว คนในรุ่นหลานจะมีใครมีโอกาสที่เป็นโรค ฮีโมฟีเลียอีกไหม
คิดในใจได้ สายวิทย์คณิตอย่างเรา
ก็ต้องบอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับ
ของกาแก้วเป็น ฉัตรเกล้าไหมคะ
ถูกค่ะ เก่งมากค่ะ
เย้ ได้คำตอบแล้วต้องตอบ3
ใช่ค่ะ เก่งมาก
ตอบ3ค่ะทุกคน โอเค เราไป quest ต่อไปกันเลยเนาะ
ครับผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่า quest ต่อไปเนี่ยจะต้องให้เราไปแก้อะไรนะครับ
อยากให้ช่วยอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะงั้นขออธิบาย storyline คร่าวๆนะคะ คือเนี่ยเป็นเรื่องราวความแค้นของวิไลลำพานะคะ ที่มีต่อตระกูลจุฑาเทพนะคะ ซึ่งวิไลลำพาเนี่ยเขาโดนปฏิเสธรักจากชายพีนะคะเขาก็เลยไปแค้นที่ย่าอ่อนเพราะย่าอ่อนบอกว่าเขาจะต้องได้ตบแต่งกับชายพีแน่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาราศีของย่าอ่อนนะคะ เพราะว่าใบสั่งยาเนี่ยเป็นตามราศี เพราะฉะนั้นจะได้คำใบ้แล้วก็หาคำใบ้จากในสมุดของบันทึกของวิไลลำพาได้เลยค่ะ
ก็คือต้องหาราศีของย่าอ่อน เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า การจะได้ราศีเนี่ยต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างเนอะ เหมือนว่าราศีอาจจะผูกพันกับดาว เราน่าจะต้องรู้ดาวแล้วก็รู้ธาตุ ดังนั้นเราคิดว่า วันเกิดไม่น่าจะจำเป็นต้องหา ดาวนพเคราะห์ที่ครอบครองราศีก็คือ ดาวที่มีวงแหวนปรากฏให้เห็นชัด คือดาวอะไรคะพี่บอส
ไม่รู้เลยครับ
น่าจะเป็น ดาวเสาร์ไหมคะ ถ้าเป็นดาวเสาร์ก็แค่ราศีมังกรกับราศีกุม ก็คือเลข9กับเลข10เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าอื่น
หน้านี้นะครับมันเขียนว่าฉันมอมลำพาเทวพรหมสายเลือดสีน้ำเงินบริสุทธิ์ทายาทแห่งวังเทวพรหมผู้สูงศักดิ์สวยสดใสสง่ามีคุณค่ายิ่งกว่าผู้หญิงทั้งพระนครแต่วิชาที่กับเลือกนางเพียงฝันแค่ที่ลำพาย่าอ่อนที่เคยอยู่หลังลำพาเข้าใจลำพาเลยแต่ก็เป็นนิสัยของย่าอ่อนนี่แหละที่มันทำให้เชื่องช้ามัวแต่ประวิงเวลาจนพี่ชายที่โดนนางผู้หญิงต่ำข้ามกินได้มองลงลำพามีอะไรด้อยกว่านางเอกเพียงฝันตรงไหนแต่คิดหรอว่าคนอย่างลำพาจะยอมแพ้ง่ายนางเอกเพียงฝันจะต้องถูกโทษฐานที่วางยาของย่าฉันจะคอยดูคนทั้งนครเรียกว่านางงูพิษและวันนั้นแหละ ตำแหน่งสะใภ้จุฑาเทพคนต่อไปจะต้องตกเป็นของลำพาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
พี่บอสเห็นคำใบ้อะไรในหน้านี้ไหมคะ <laughs> คือหน้าเนี้ยเราเห็นคำใบ้ว่าหญ้าอ่อนที่มักจะทำอะไรเชื่องช้า ดังนั้น มันตรงกับธาตุดิน ซึ่งจากหน้านี้ที่เรา รู้ว่ามันไม่มังกรก็กุมใช่ไหม แล้วถ้ามันเป็นธาตุดินอ่ะ แสดงว่ามันต้องเป็นมังกรอย่างเดียวแน่ๆ ดังนั้น ตอบ9ใช่ไหมคะ เย้ตอบ9ค่ะ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฐาน Escape Room นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีบูธอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม สวัสดีครับรบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ชื่ออัน 822 ครับ วิทย์คณิตครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยชอบบูธไหนมากที่สุดครับในงานวิทย์
บูธสาวน้อยตกโฟมครับ
งั้นถ้าผมอยากจะขอ3คำให้กับงานวันวิทย์หน่อยจะได้ไหมครับ
สนุกมากครับ ของกินอร่อย สาวโคตรเด็ด
ครับผมก็ขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า บูธของสาวน้อยตกโฟมเนี่ยจะเป็นยังไง
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับซุ้ม สาวน้อยตกโฟมจากห้อง 652 ซึ่งมาในชื่อซุ้มพร้อมไม่คิดอาฆาตแต่พร้อมไม่พลาดที่จะเอาคืนค่ะ โดยสาวน้อยในวันนี้ของเราเนี่ยก็คือพิธีกรของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกกลับไปไม่มากก็น้อยแน่นอนครับผม
อย่าลืมติดตามพวกเรานักเรียน ผู้ช่วยงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาผ่านทาง YouTube งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และ IG และ TikTok tupro.official แล้วมาดูกันว่างานต่อไปจะเป็นงานอะไรสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาสอบอะไรเหรอคะ
สอบคณิตศาสตร์ครับ
พี่ขอสามคำให้งานเตรียมอุดมหน่อยค่ะ
ช่วยผมด้วยครับ
ค่ะ มาสอบอะไรกันคะ มาสอบตักเมาค่ะ ตักเมาค่ะ พี่ขอสามคำรีวิวข้อสอบหน่อยค่ะ ยากมากค่ะ ยากเกินไปค่ะ ค่ะ มาสอบตักโง่ค่ะ พี่ขอสามคำหน่อยค่ะ ยากมากๆเลยค่ะ มัวทุกข้อค่ะ ทำไม่ได้ค่ะ ออกให้ใครทำ นอนอิ่ม ของกินอร่อยค่ะ